พาคุณผู้ชมไปเลยเทศบาลเมืองคอหงกันบ้างนะคะเขาก็จัดโครงการสวนข้างเรินไม่จ่ายเท่ากับเพิ่มรายได้นะคะสร้างความมั่นคงด้านอาหารให้กับชุมชนค่ะ จากการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นต่อเนื่องมาเป็นเวลานานนะคะก็ส่งผลกระทบโดยตรงต่อการดำรงชีพของประชาชนนายทวีศักดิ์ทวีรัตน์นายกเทศมนตรีเมืองคอหงและคณะผู้บริหารของเทศบาลเมืองคอหงก็เลยหาแนวทางแก้ไขค่ะเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารผ่านโครงการสวนข้างเรินไม่จ่ายเท่ากับเพิ่มรายได้ก็ส่งต่อความรู้ด้านการเกษตรเพื่อให้สามารถนำไปต่อยอดให้เกิดสวนข้างเรินที่เป็นแหล่งผลิตวัตถุดิบในการประกอบอาหารประจำบ้านของตนเองหากปลูกผักสวนครัวได้เองในครัวเรือนก็จะสามารถประหยัดเบี้ยในการดำรงชีพและก็ยังสามารถพัฒนาต่อยอดให้เป็นแหล่งรายได้เสริมสำหรับโครงการสวนข้างเรินค่ะก็เริ่มตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ต่อเนื่องไปจนถึงเดือนสิงหาคมนะคะในรูปแบบของคาราวานก็จะมีการยกทีมวิทยากรจากศูนย์บริการและก็ถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรและก็เรียนรู้ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงของเทศบาลเมืองคอหงไปให้ความรู้ด้านการเกษตรให้แก่พี่น้องชาวคอหงทั้งสามสิบชุมชนนะคะกำหนดลงพื้นที่เดือนละสองหนและก็ต่างได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นอย่างมากด้วยค่ะ
นอกจากศูนย์บริการและถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรจะจัดเตรียมต้นกล้าพืชผักสวนครัวที่ประชาชนบริโภคในครัวเรือนแล้วนะคะ ก็ยังเป็นศูนย์เรียนรู้การเกษตรในด้านอื่นๆค่ะทางการทำก้อนเชื้อแฮทการเลี้ยงไก่ไข่อารมณ์ดี การทำตู้ฝักไข่ราคาถูก การเลี้ยงดวงซาคูในกะละมังหรือว่าในโคมนะคะ แล้วก็การเลี้ยงไส้เดือน
อืม
แล้วก็การผลิตปุ๋ยมูลไส้เดือน แล้วก็การเลี้ยงกบในกระชังบล็อกค่ะ
ค่ะ
ผู้ที่สนใจนะคะ สามารถขอรับคำปรึกษาได้ค่ะ ที่ศูนย์บริการและถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรและเรียนรู้ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงเทศบาลเมืองคลอหงนะคะ หรือว่าจะแลกคลิปการสอนอาชีพเสริมก็ได้ค่ะ
อืม
ผ่านทาง Facebook แล้วก็ YouTube ศูนย์เรียนรู้เกษตรคลอหงค่ะ หรือว่าโทรไปที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง แปด ศูนย์ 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 ต่อสองอ่าขีดสองต่อหนึ่งเจ็ดสามหนึ่งนั่นเองค่ะ
นี่ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆโครงการดีๆนะคะเห็นเลยเนี่ยก็คืออยากทำครั้งเรื่นเนี่ยให้เป็นนะปลูกผักจะได้ลดค่าใช้จ่ายด้วยพี่อูอืม
ใช่นั่นแหละไม่จ่ายเท่ากับเพิ่มรายได้แล้วก็สามารถนำไปต่อยอดสู่การประกอบอาชีพในอนาคตได้ด้วยนะ
มัน ใช่แล้วค่ะ